สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ Kaie Life Master นะคะ วันนี้มาพบกันในช่วงสายๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเช็คดูเสียงก่อน ว่าเสียงใช้ได้ไหมคะ ข้อมูลยังไม่มานะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้พอดีไม่ได้เขียนหัวข้อนะคะว่า เรา จะพูดเรื่องอะไรนะ วันนี้โอ้มันเด็ดมากเลยสิ่งที่ไก่จะพูดวันนี้นะคะ ก็คือการที่เรานะคะอยากจะเป็นคนสำเร็จ มันมีเทคนิคที่คนที่สำเร็จอะสำเร็จต้องแบบเร็วด้วยนะ ไม่ใช่สำเร็จแบบที่โอ้ยเราจะต้องไปขวนขวายเราจะต้องไปทำงานให้มันเหนื่อยให้มันต้องใช้เวลานานนะคะ สิ่งหนึ่งที่ไก่ได้ก็คือ จาก เดี๋ยว สำหรับสวัสดีนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาถ้าได้ยินเสียงชัดเจนนะคะช่วย บอกด้วยนะคะว่าได้ยินชัดเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ในเครื่องอีกเครื่องหนึ่งของไก่มันไม่โชว์นะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าพูดไปอ่ะ มันจะเป็นใบ้หรือเปล่านะคะถ้ายังไงก็ ช่วยนิดหนึ่งนะคะช่วยพิมพ์มาด้วยว่าเสียงชัดเจนเพราะไก่เก่งว่าจะไม่ได้ยินนะคะ อยากจะบอกว่า เมื่อวานน่ะ ได้ไป ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ นวัตกรรมใหม่ก็คือ FIR เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่แห่งเดียวในประเทศไทยนะฮะ ที่เขาผลิตขึ้นมานะคะ เขาผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะ ฟื้นฟูสุขภาพรวมทั้งผลพลอยได้ก็คือได้ของการชะลอวัย นะคะซึ่งโอ้โหแม่งโคตรเจ๋งมากเลยที่เมื่อวานที่ไก่ไปนะ ตอนแรกไก่ก็ยังไม่มั่นใจว่า สิ่งที่เรากำลัง ทานอยู่หรือกำลังศึกษาอยู่อ่ะ มัน มั่นใจได้มากน้อยแค่ไหนแต่เมื่อวานนะคะพอไปฟัง ถ้าจะเป็นนักเคมีนะนักเคมีที่เข้ามาให้ข้อมูลในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย โอ้โหเฮ้ย มันเจ๋งมากเลยอะที่มันสามารถที่จะฟื้นฟูระดับเซลล์ นะคะคนที่ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งหรือเป็นโรคอะไรที่รักษาไม่หาย เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไป ไปใช้คีโมหรือไปฉายแสงหรือไปทำอะไร ทานแค่เม็ดเดียวต่อครั้งนะคะ แล้ว มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย อาการป่วยมันจะค่อยฟื้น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 ขึ้นมาจนเป็นปกติและที่สำคัญมันจะแถมเรื่องของ หน้าตานะคะ สวัสดีค่ะครูแหววครูแหววบอกว่าเสียงชัดโอเคนะคะขอบคุณนะคะ และ วันนี้นะ เมื่อวานเนี่ยยังไม่จุใจ วันนี้จะไปอีกวันหนึ่งเพื่อที่ จะไปเรียนรู้เรื่องของ การที่จะทำยังไงให้มันสำเร็จ จาก ชาวบ้านน่ะ ชาวบ้านที่หน้าตาเขานะเขาบอกว่าเขาเป็นเด็กดอย เด็กดอยที่ทำธุรกิจแล้ว ประสบความสำเร็จเขามีรถเบนซ์นั่งเขามี อะไรนะรายได้40 ล้านน่ะ เฮ้ย ในเมื่อเขา ทำหลักฐานให้เราเห็นแล้วเนี่ย Kaie ก็อยากจะไปดูเพราะว่า มันมีอย่างหนึ่งนะคะที่คนสำเร็จ ถ้าอยากจะสำเร็จไวๆเราจะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มคน พอเราไปอยู่ในกลุ่มเขาแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราอะนะมีสภาพแวดล้อมนะ มีผู้คนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเวลาเราไปอยู่กับเขา โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ย่อมมีสูงเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่คอยดันนะคอยดันคอยดูเราว่า ทำไหมทำอย่างที่เราอยากจะเป็นไหม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ตัว Kaie เองนะคะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไม่เคยสนใจเรื่องความรวยไม่เคยสนใจเรื่องเงิน แต่พอถึงตอนนี้นะอายุเยอะแล้วแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้เราจะต้องมีเงิน เราจะต้องมีรายได้ที่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัว นะคะ ทุกๆคนก็อยากทำแบบนี้ ซึ่งตัว Kaie เองเนี่ย มันเหมือนกับว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราไม่เคยสนใจแต่พอตอนนี้นะสิ่งที่ Kaie กำลังทำเนี่ย Kaie ไม่ได้ไปโอ้โห ไปขายของหรือไปทำอะไรให้มันเหนื่อย นั่นไม่ใช่ตัวเราแล้วก็ไม่ใช่หนทางของความร่ำรวย การที่เราจะร่ำรวยเนี่ยเราจะต้องใช้เทคนิคใช้เทคโนโลยีหรือ การที่เราจะไปอยู่กับคนกลุ่มไหนที่จะทำให้เรารวย นะคะอันนี้พูด แบบไม่อายเลยนะว่า ตอนนี้ ต้องการที่จะรวย และ ศึกษามาแล้วว่าเวลาจะรวยอะทำยังไงถึงจะรวยเร็ว และก็สำเร็จแบบง่ายๆไอ้ต้องมานั่งไปทำอะไรนะผัดก๋วยเตี๋ยวขายหรือไปทำก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยมันหมดยุคไปแล้วและไก่ก็ไม่ทำ นะเพราะว่าวันหนึ่งมันจะได้สักเท่าไหร่ สักกี่ชามวันหนึ่งมันจะได้ มีคนมาซื้อเท่าไหร่แล้วมันจะต้องลงทุนเยอะแยะนะคะ สิ่งที่ ทำให้คนรวยง่ายที่สุดคือ คุณไม่ต้องมีสินค้า นะคะคุณไม่ต้องลงทุนอะไรคุณลงทุนแค่ความรู้ลงทุนแค่การ ใส่ใจกับมันเพราะสมัยนี้เนี่ยมันมีเทคนิคมีวิธีการแล้วก็มีเทคโนโลยีเข้ามานะฮะ และ ตัวไก่เองเนี่ยไก่ก็ศึกษามาเยอะอะแต่ไม่เคยลงมือทำนะแต่งวดนี้ เอาจริงแน่นอน นะคะเอาจริงแน่นอนและ พอสำเร็จแล้วอยากจะมาบอกทุกคนว่าทำยังไงถึงสำเร็จเพราะว่านั่นคือเป้าหมายนะฮะเป้าหมายที่ไก่อะต้องการ เอาชีวิตของตัวเองเนี่ยไปเรียนรู้วิธีการที่เราจะมีชีวิตที่มีความสุขนะคะเราจะทำยังไงเราถึงจะมีชีวิตที่มีความสุขในฐานะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้ เราจะต้อง ไม่ใช่แบบ ตายแบบคนจนน่ะ ตายแบบคนจนนี่มันโหมันห่อเหี่ยวมันทรมานนะ เห็นคนอื่นที่เขาจนน่ะแล้วเขาตายอ่ะ มันไม่มีอะไรอ่ะชีวิตไม่มีความสุขอ่ะ ดังนั้นนะคะก่อนที่เราจะตายเนี่ย เราจะต้องหาความสุขให้กับตัวเองและที่สำคัญนะคะ ตั้งปณิธานไว้ฉันจะต้องรวยให้ได้ในชาตินี้ และชีวิตฉันในชาตินี้จะต้องมีความสุขนะคะตอนนี้ความสุข มีความสุขแล้วพอเข้าใจชีวิตว่า เราเกิดมาในชาตินี้เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมีความทุกข์เฮ้ยเราโง่มาตั้งนาน เราโง่ที่ไปกอดเอาความทุกข์ไว้ เราสามารถเลือกที่จะมีความสุขได้แต่เราโง่เราไม่รู้ นะตอนนี้เนี่ย ตัวเองเนี่ยตื่นรู้ว่าเฮ้ย เราสามารถที่จะมีความสุขได้นี่ทำไมเราไม่เลือกมันน่ะ และวิธีมีความสุขก็ง่ายๆแค่ เรายิ้ม เราเวลามีความทุกข์ใช่ไหม ถ้าเรายิ้มอ่ะ ความทุกข์เรามีอยู่อ่ะมันจะหายไปทันทีถึงแม้ว่าไม่ทันทีมันก็จะค่อยลดระดับลงลดความเข้มข้นของความทุกข์ลง นะคะ สวัสดีค่ะคุณกัญจนาสวัสดีค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ ที่คนส่วนใหญ่ที่เราไม่รู้ เรามัวหลงกันว่าโอ้ยฉันทุกข์ฉันเป็นโน่นเป็นนี่แล้วมันก็จะดึงดูดความทุกข์เข้ามาหาเราโดยอัตโนมัติ นะคะ เวลาเราส่งความทุกข์ออกไป เราก็จะได้ความทุกข์กลับมา แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ยังโง่อันนี้บอกตรงๆเลยนะ โง่ที่ไปดูข่าวที่มันลบๆมันก็จะ เอาความไม่ดีมาใส่ตัว นะฮะแล้วเสร็จแล้วคลื่นที่เราส่งออกไปมันก็จะส่งคลื่นไม่ดีเราก็จะเจอแต่ความทุกข์ ตอนนี้ไก่ไม่เคยดูทีวีมาประมาณ10 ปีนะ และเวลาที่ไปที่กรุงเทพก็ไปดูทีวีกับคนอื่นนะมีความรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยมันเครียดมัน มีแต่เรื่องไม่ดีอ่ะแล้วทำไมเราจะต้องไปดูกันน่ะ นะคะถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะมีความสุขคุณจะต้องไปหาอะไรที่มันทำให้คุณมีความสุขไม่ใช่คุณหาแต่เรื่องทุกข์ใส่ตัว นะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยไก่จะเข้าไปเรียนเนี่ยทำยังไงถึงจะเป็นเศรษฐีทั้งที่แบบเป็นเด็กดอย อะมาสอนวิธีการเป็นเศรษฐีมีรายได้40 ล้าน ขับรถเบนซ์มีบ้านหลายหลังเขาทำยังไง นะคะ ในเมื่อเขาเป็นเด็กดอยซึ่งถ้าบอกว่า ต้นทุนชีวิตน่ะของเราอะสูงกว่าหลายๆคนสูงกว่าแต่ทำไมคุณไม่สามารถที่จะทำรายได้เท่ากับเขาเรายังกินเงินเดือนกันแค่หลักหมื่นต้นๆหลัก 20,000 30,000 แต่เขาแค่ไม่กี่ปีมีเงิน40 ล้านทั้งๆที่เขาไม่มีต้นทุน และเขาไม่ได้ร่ำรวยมาก่อน นะนี่แหละค่ะวันนี้ไก่จะไปเอาเคล็ดลับนะถ้ามีอะไรที่ดีๆก็จะมาแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆเพื่อที่เรานะคะจะมีความสุขไปด้วยกัน นะถึงเราไม่รวยเยอะแยะแต่คุณจะต้องมีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวไก่มีนัดตอน 9:30 นก็จะมีคนมารับนะฮะเพื่อที่จะไปเรียนรู้การเป็นเศรษฐีนะฮะ มีอย่างหนึ่งที่จะบอกนะโปรแกรมจิตที่คุณเอาไปใช้ได้ก็คือ ชีวิตของฉันนะรวบมาเลยไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินเรื่องอะไรละ ชีวิตของฉันเบ่งบานและมีความสุขแค่นี้ค่ะ ชีวิตฉันเบ่งบานและมีความสุข เห็นไหม คือเราแค่ทำอย่างเงี้ย ท่าทางเราเป็นแบบนี้หน้าตาเราก็จะไป นะเหมือนเราหัวเราะอ่ะบางครั้งที่ร้องไห้นะหัวเราะนะ หน้าตาเนี่ยมันก็จะทำให้เราอ่ะมีความสุขนะคะโอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบอกว่ารักทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย แล้ววันไหนมีข้อมูลดีๆไก่ก็จะมาแชร์แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ